นี่ ผม อันนี้จะเป็นของจริงนะครับ ไม่ใช่ของ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมหมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ก็กว่าจะกลับเข้าประเทศไทยก็พระชานก็พามาชม อันนี้ครับผม อันนี้จะเป็นพระนเรศวรนะครับ อันนี้จะไปอยู่ที่ในหมู่บ้านห้วยอ้อนะครับ ที่ที่รัชฉานนะครับ ผม อันนี้พอดีพ่อครัววุ้นจุ่มมาสร้างไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราพากันไปเข้าไปชมไปข้างในนะครับ ผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ครับผม อัน ที่นี้ก็จะเป็นพระนเรศวรพ่อครัววุ้นชุ่มนะครับ มาสร้างไว้นะครับ เป็นเจดีย์สีขาวแบบนี้นะครับผม วันนี้ก่อนที่จะเราจะกลับเขาไปประเทศไทยก็มาขอพรไหว้พระก่อนนะครับ ฉันพามาชม ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคน มานี่กันนะครับเนาะถ้าเป็นวันพระวันอะไรวันศีลใหญ่ๆนี่ก็จะมากันนะครับ เมื่อก่อนนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมแต่ตอนนี้นี่พ่อครูวาวุ้นชุมมาสร้างไว้ใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงโคนะครับเนาะเวลาเขาทำบุญทำอะไรกัน ตอนนี้สร้างไว้ อลังการมากเลยนะครับ โอ้ไปขอพรไว้พระก่อนนะครับเนาะ อาทิตย์มรชานจะกลับเข้าไปประเทศไทยตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สองโมงกว่าแล้วนะครับ อันนี้เป็น รูปปั้นของพ่อครูวาวุ้นชุ่มนะครับ มีเจดีย์สวยๆแบบนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับผม ตรงนู้นจะเป็นประเทศไทยนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผม จะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะครับ อากาศวันนี้ ประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็วันนี้ก็อย่าให้ฝนตกนะครับเนาะ วันนี้โคชานก็เดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ก่อนจะกลับเข้าไปข้างในก็ มาขอพร ของพระนเรศวรพ่อก็พ่อครูบาบุญชุ่มนะครับเนาะ ขอพรไหว้พระก่อนแล้วก็ กลับเข้าไปไปทำงานต่อนะครับเนาะหลังจากที่เรากลับมาบ้าน มา หาพ่อหาแม่แล้วก็มาหาญาติพี่น้องนะครับเนาะทำให้เรามีความสุขแล้วก็เหมือนเรามาชาร์จแบตแล้วก็เติมพลังนะครับเนาะก่อนที่เราจะกลับเข้าไปในก็เราก็ขอพรพ่อกับแม่มาแล้ว ตอนนี้ก็ ขอพรพ่อครูวาอีกนะครับเนาะแล้วก็พระนเรศวรอีกนะครับ <coughs> ขอให้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ ด้านหลังโครชานี่นะครับผม อันนี้จะเป็นของจริงนะครับ ไม่ใช่ของนี่นะครับผมจะเป็นพระนเรศวรของจริงเลย อันนี้จะอยู่ใน อำเภอเมืองตวนนะครับเนาะอยู่ห้วยอ้อนะครับโป่งป่าแคมห้วยอ้อ ประมาณนี้นะครับ ขอพรไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเนาะ อันนี้โครชาก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงแล้วนะครับเนาะเกือบเกือบสามโมงแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาไปทำ อี พี ต่อไปบนดอยนะครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันบนดอยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โครชันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ